สวัสดีทุกคนที่เข้า สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะคะ เรา วันนี้เราจะพามาดู การที่เราเล่น Minecraft กันค่ะ เราเล่น Minecraft เนี่ยเราก็ไม่มีอะไรมากนะคะ นี่ skin ของเราเองค่ะ skin ของเราไม่ชื่อว่ากบค่ะ คือเป็นคนที่ชอบสร้างบ้านชอบสร้างอะไรใหม่ ๆ ค่ะ แล้วก็ ชอบเอา map คนอื่นมาเล่นบ้างนะคะตั้งแต่วันนี้ไป เราจะ เราจะเล่น Minecraft กันแล้วค่ะทำคลิป Minecraft ใช่ ผสมผสานกับการเล่น แบบวาดรูปนะคะ เดี๋ยวฉันพาไปทัวร์บ้านกันเลย Let's go นี่นะคะคือหน้าบ้านค่ะ ตรงให้เดินตรงนี้เป็นทางบันไดนะคะ อันนี้ทำเองเลยค่ะ ทำสักประมาณสองสามนาทีได้ อืม เดี๋ยวคิดดูดีๆ เออสองชั่วโมงค่ะ อันนี้ทำนานมากเลยตั้งใจสร้างมากเลยนะทุกคน แรกอย่างก็นะ เราคิดว่าเราจะทำช่องอีกช่องหนึ่งชื่อว่าอยากมีแฟนแล้วกันนะ ทุกคนคิดว่ายังไง นี่ก็คือหน้าบ้านเองนะ เดี๋ยวพาออกมาไกลๆก่อนจะได้เห็น นี่บ้านเราเอง นี่เดินเข้าไปดูเลย อุ้ยเอ้ยกระโดดไม่ถึง เฮ้ย
เล่นเกมกันตอนนี้ไหม เล่นเกมกันตอนนี้เลยไหมล่ะ
โอเคเมื่อกี้นี้มีปัญหากับน้องนิดหน่อยนะคะ น้องชวนเล่นเกมไหมคะผ่านนี่คือในบ้านเลยอะไรมาบ้านก็จะเป็นแบบนี้ ไปดูชั้นสองกันค่ะ นี่ชั้นสองก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ มีหลังคาใบไม้ที่นั่งกิน ทีวีดู แล้วก็เตียงนอนค่ะ เป็นไงบ้างคะทุกคน ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ Goodbye จุ๊บจุ๊บ.